วันพรุ่งนี้นั้นจะเป็น วันและเวลาที่ครบ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมา จนกระทั่งถึงในวันพรุ่งนี้คือวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ที่เรียกว่าวันมหาปวารณาออกพรรษา ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาตลอดสามเดือน พระสงฆ์ ทั่วประเทศไทยก็ดีหรือพระสงฆ์ที่มีพุทธศาสนาประดิษฐาน ท่านได้อธิษฐานจิตเข้าพรรษากัน โดยอธิษฐานจิตกันไปว่า ในช่วง ตลอดระยะสามเดือนนั้นจะไม่ไปค้างแรมที่ไหนเกินเจ็ดวัน แต่ถ้าหากว่าไปมีธุระจำเป็นมีญาติโยมนิมนต์เป็นอาทิ ก็ไปได้และให้กลับมาภายในเจ็ดวันท่านเรียกว่าสัตตาหกรณียะ เมื่อพระสงฆ์ได้จำพรรษาครบถ้วนสามเดือน ในวันพรุ่งนี้วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็เป็นวันมหาปวารณา ที่พระสงฆ์ท่านได้จำพรรษาแล้วท่านก็จะได้กระทำ สังฆกรรม คำว่าปวารณากรรม องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสเอาไว้เป็นพระบรมพุทธานุญาต คำว่าปวารณาก็คือได้ยอมตน ให้แก่กันและกัน ได้ว่ากล่าวตักเตือน ธรรมดาการที่ คนหลายๆคนมารวมกันอยู่เป็นหมู่คณะ ย่อมมีความผิดพลาดย่อมมีความพลั้งเผลอ ในชีวิต ในวันมาออกพรรษานั้น พระสงฆ์ท่านก็จะกระทำสังฆกรรม เป็นการปวารณา ยอมตนให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งโทษของกันและกัน พระผู้ที่มีพรรษา ที่มากกว่าก็ยอมตนให้พระ ที่มีพรรษาน้อยกว่าได้ว่ากล่าวตักเตือน พระที่มีพรรษาน้อยกว่าก็ ย่อมกระทำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการปวารณานี้บางญาติโยมบางคนคิดว่าทำเฉพาะพระ จริงๆแล้วใช้ได้กับญาติโยมและพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป การปวารณากรรมหรือการยอมตน ให้คนอื่นได้ว่ากล่าวตักเตือนนั้นถือว่าเป็นวิสัยของนักปราชญ์ เป็นวิสัยของนักปราชญ์ แทนที่จะยอมให้คนอื่นนั้นที่เห็นโทษ ดังคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่าโทษของตัวเองนั้นมองเห็น เช่นเท่าแค่เส้นผม โทษของคนอื่นนั้นมองเห็นเท่าภูเขา เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันญาติโยมที่ดำเนินชีวิตอยู่ ไม่จำเพาะจะต้องในวันมหาปวารณาเท่านั้นในการอยู่ร่วมกันทุกๆวัน ก็ จะสามารถที่จะประกอบกิจในส่วนตรงนี้ได้และในวัน ออกพรรษานั้นก็จะมีการทำบุญตักบาตรที่เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ และในวันนี้นั้นก็ทางรายการก็มีวัดดีๆมาแนะนำให้ญาติโยม ได้ไปเที่ยวดูวัด ในทางพุทธศาสนาส่วนจะเป็นวัดอะไรนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่ทางรายการของเราก็จะนำญาติโยมนั้นไปดูวัดกัน เจริญพร ช่วงนี้ในโอกาสนี้ก็ ทางทีมงานกำลังแก้ไขนิดนึง เป็นวัดในทางพุทธศาสนารายการธรรมะ@home ของเรานั้น จะ เรียกว่าไปถ่ายทำแนะนำวัด ที่มีกิจกรรมมี ศาสนาพิธีที่ดีๆ ในวันนี้นั้นเราจะไปที่วัดวัดหนึ่ง เดี๋ยวญาติโยมได้ร่วมดูกัน ว่าวัดในทางพุทธศาสนาจะเป็นอย่างไรเจริญพรไปดูกันเลยคุณโยม
หากย้อนไปราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ช่วงนั้นเป็นช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง หรือสงครามมหาเอเชียบุรพา ประเทศไทยก็ได้รับความเสียหายหลายแห่งเลยทีเดียวนะคะ และอีกหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่กองทหารญี่ปุ่นทิ้งระเบิดนั้น ได้แก่สถานีรถไฟริมคลองบางกอกน้อย อันเป็นบริเวณที่ตั้งของวัดอมรินทารามวรวิหารนั่นเองค่ะ วัดอมรินทารามวรวิหาร เดิมทีมีชื่อวัดว่า วัดบางว่าน้อย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ยกระดับขึ้นให้เป็นพระอารามหลวง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่หมดทั้งพระอาราม วัดจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดอมรินทารามวรวิหาร ซึ่งมีหลวงพ่อโบสถ์น้อย ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในวิหารด้วยค่ะ จุดที่น่าสนใจจึงอยู่ที่พระวิหารของหลวงพ่อโบสถ์น้อย แห่งนี้นั่นเองค่ะ ภายในวิหารมีภาพเขียนพุทธประวัติ พระประธานคือหลวงพ่อโบสถ์น้อย เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะแบบสุโขทัย ปางมารวิชัย ลงรักปิดทอง หน้าตักกว้างสี่ศอก ยี่สิบสอง นิ้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนนิยมมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อกันเป็นจำนวนมาก เนื่องด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ตั้งแต่ในครั้งสงครามมหาเอเชียบุรพานั่นเองค่ะ
ในช่วงสงครามนั้น วัดโดนภัยสงครามอย่างมาก เพราะอยู่ใกล้กับสถานีธนบุรี เมื่อสงครามมา วางระเบิดลงที่สถานี ก็เลยเข้ามาในวัด ในวัดก็เลย โดนภัยต่างๆนั้นเสียหายส่วนใหญ่ แต่ว่าที่หลงเหลืออยู่ก็ มีวิหารหลวงพ่อบทน้อย ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทั่วไป รอยพระพุทธบาทจำลองก็ หรือเรียกว่าที่มณฑปนั้นก็ยังอยู่ แล้วก็รอยพระพุทธฉายจำลอง ที่เป็นภูเขาอยู่ อันนั้นก็ยังอยู่ ที่เหลือนอกนั้นก็โดนภัยสงครามพังหมด
ในส่วนของพระอุโบสถนั้นได้สร้างขึ้นใหม่เป็นแบบประเพณีทรงจตุรมุขมุงกระเบื้องดินเผาเคลือบสีเครื่องตกแต่งที่หน้าบันเป็นแบบเครื่องลำยองมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ลายหน้าบันเป็นรูปพระอิศวรทรงช้างเอราวัณ งดงามมากทีเดียวค่ะ
พระอุโบสถนี้เมื่อสงครามนั้น พังหมดโดนระเบิดภัยสงครามนั้นพังหมด นี้หลังนี้สร้างขึ้นมาใหม่ สร้างเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่ ก็ริเริ่มหรือประชุมกับบรรดาญาติโยม ปรึกษาหารือกันแล้วก็ สร้าง สร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นมา มาพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็หล่อพระประธานขึ้นมา เรียกปางมารวิชัย เรียกปางสะดุ้งมาร แล้วก็มีพระโมคคัลลาสารีบุตรคู่
ทางด้านซ้ายมือของพระอุโบสถนั้นเป็นอาคารปฏิบัติธรรมและยังเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาอีกด้วยค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ ที่วัดอมรินทรารามนี้ข้างวิหารหลวงพ่อบทน้อย มีการปฏิบัติธรรม ทำจิตให้เป็นกุศลทำใจให้เป็นสมาธิ การปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่ว่า มาแต่ผู้ที่มีอายุมากแล้ว เด็กหนุ่มเด็กสาววัยรุ่นหรือทั่วๆไปก็มาทำได้ แล้วความสงบหรือความ คิดเห็นต่างๆที่เรามีอยู่นั้น จะรู้สึก ได้ในทันตาเห็นว่าเรามีความแตกต่างในส่วนนี้อย่างไร ฉะนั้นจึงขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ยังไม่เคยมา วัดอมรินทรารามหรือวิหารหลวงพ่อบทน้อย หรือจะมาชม สิ่งต่างๆก็ก็ ขอเชิญได้
ถือได้ว่าเป็นวัดที่เราสามารถมาทำบุญได้หลากหลาย และยังทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกด้วย ที่ตั้งของวัดนั้นหาง่าย เดินทางสะดวก เพราะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิริราช หากใครยังไม่เคยมา ขอเชิญได้ที่วัดอมรินทารามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาช้าไปหน่อยเพราะว่าผมเดินทางมาจากแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยนะครับ
เจริญพรเจริญ
ท่านพระอาจารย์พระมหา ธีรการเจริญทรัพย์นะครับ ท่านเปรียญธรรมเจ็ดประโยคท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพลีลาซึ่งก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับผมเคยไปบวชที่วัดพระรามเก้าก็จะได้คุ้นเคยกับทางวัดเทพลีลาอยู่เสมอ
ไปติดตามงานกับหลวงปู่พุทธอิสระอยู่
ครับครับขอบคุณครับ
สาธุครับ
เอาละครับนั่นก็คือช่วงที่พาไปเที่ยววัดนะครับท่านผู้ชมครับก็มีสิ่งสวยงามมากมายและก็วัดไทยนั้นก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาในชุมชนด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เราสามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมได้นะครับและผมก็เชื่อว่าถ้าเราฟื้นฟูวิถีชีวิตแบบบ้านวัดโรงเรียนหรือบวรกลับมาใหม่นะครับมันก็จะเป็นการช่วยสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่ง คุณค่าของพุทธศาสนาที่สามารถยึดโยงและก็เป็นหลักสำคัญในทางสังคมได้ด้วยครับช่วงนี้เราจะพักสักครู่นะครับช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับเราจะยกแรงเงาโอ้โหกำลังดังจะเป็นผอ.มุตามุนินอะไรใครมาหมดที่นี่นะฮะแต่ไม่ได้มาตัวเป็นๆแต่จะมาด้วยธรรมะแรงเงาจะสะท้อนแรงกรรมอย่างไรสักครู่เดียวครับ